สวัสดีครับ ร้านทุเรียนนายยุทธนะครับ ทุเรียนที่จะทานได้ช่วงนี้นะครับ จะมีก้านยาว มีหมอนทอง มีชะนีไข่ แล้วก็มีนกกระจิบ หมอนทองเนี่ย ที่ร้านวันนี้จะมีหมอนทอง จะต้องเป็นเนื้ออย่างนี้นะ ที่ทานกันสีจะต้องออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ช่วงนี้จะหมอนทองจะออกมายังไม่เต็มร้อยมาก แต่ว่าถ้าใครจะเลือกทานเนี่ย ทรงลูกผมจะบอกเลยว่า ทรงมันจะยาวๆ ถ้าเป็นของจันเนี่ยมันจะออกกลมๆหน่อย ถ้าเป็นของระยองจะออกยาวทรงเนี้ยเนี่ย ห้าปูเต็มเปลือกบาง แล้วก็ทุเรียนที่ไม่ป้ายยาให้มันมีมีปริงอยู่ครบนะครับ นี่คือทรงที่แบบว่าสุกธรรมชาติ ชนิดไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเลือกทานช่วงนี้ทานแล้วเนื้อจะดีมากนะครับผมกับก้านยาว ส่วนหมอนทองเนี่ยอยากให้ทานช่วงพฤษภา ราคาก็จะลงมา แล้วก็หลงลับแลเป็นของจันทบุรีนะ มันไม่ใช่ของอุตรดิตถ์เป็นของจันทบุรีนะครับ แต่ว่าเนื้อนี่คือเทียบกับของอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ได้เลย จันทบุรีสามอันนี้จะหายากมาก เพราะเนื้อมันคล้ายๆกับก้านยาวเลยนะครับ จันทบุรีสามลูกนึงจะตกประมาณสองกิโลกว่า มันจะมีห้าภูเต็มของผมเป็นทุเรียนคัด แล้วก็ที่ร้านเนี่ยทุเรียนของผมนี่จะไม่มีการป้ายยานะ สุกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมอนทองเนี่ยผมจะขายที่โลละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ หมอนทองคุณภาพนะ อันนี้คือราคาคุณภาพเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุกธรรมชาติเป็นหมอนของระยอง ส่วนก้านยาวเนี่ยผมจะขายให้โลละห้าร้อยแปดสิบบาท ก้านยาวของระยองเหมือนกันนะครับ คือเกรดพรีเมียม แล้วก็ส่วนนกกระจิบผมจะขายโลละสี่ร้อยแปดสิบ นกกระจิบสี่ร้อยแปดสิบ สีเนื้อก็ต้องเป็นอย่างนี้ นกกระจิบสี่ร้อยแปดสิบบาท นี่คือนกกระจิบนะครับ โลละสี่ร้อยแปดสิบ คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์เนี่ยผมจะขายราคาเท่ากับก้านยาวคือห้าร้อยแปดสิบ นวลทองจันทร์นะครับ แล้วก็หลงลับแลผมจะขายลูกละนะครับ ไม่ให้โลละ ลูกละ คือพรีเมียมเลย เก้าร้อยห้าสิบบาท ส่วนชะนีไข่ ชะนีไข่เนี่ยผมจะขายโลละสองร้อยแปดสิบบาท ชะนีไข่คือว่าไม่มีคำว่าไส้ซึมนะ แล้วก็ไม่ป้ายยาเด็ดขาดนะครับ ทุเรียนที่ร้านจะไม่มีการป้ายยาพรีเมียมหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็รับประกันหลังการขายด้วย เนื้อจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอะไร จันทบุรีสาม จันทบุรีสามเนี่ย ผมจะขาย ลูกนี้ตกตกประมาณสองโลกว่านี่คือจันทบุรีสามจันทร์แท้ๆเนี่ยจับอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่ากับนกกระจิบ จันทบุรีสาม ถ้าลูกค้าอยากจะทานทุเรียนมาที่ร้านผมอ่ะมันจะชัวร์ชัวร์ตรงที่ว่าผมสามารถที่แนะนำให้ลูกค้าเข้าใจได้เลยว่า มีอันไหนที่ลูกค้าจะทานแล้วก็มันโอเค ที่เหมือนถูกสเปคของเขาอ่ะ ถ้าเกิดว่าหมอนทองผมไม่มีหรือว่าหมอนทองผมหมดแล้วมีอะไรที่แนะนำแทนกันได้ผมจะแนะนำอยากให้ลูกค้ามาที่ร้านอ่ะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนร้านทุเรียนนายยุทธจะอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ สังเกตง่ายๆคือร้านผมจะพรมสีแดง แล้วก็อยู่ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทย สาขาศรีวรานะครับเบอร์ที่ร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม หก มาไม่ถูกก็กดใน Google Map แล้วก็พิมพ์ว่าทุเรียนนายยุทธ แล้ว ส่วนถ้าลูกค้าอยากจะมาแล้วก็ได้เนื้อดีๆโทรมาสั่งกับผมก็ได้ที่เบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือโทรสั่งจองได้เลยแล้วมาปุ๊บ ก็มารับไปได้เลย รับประกันเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางร้านจะมีการขายออนไลน์ส่วนค่าส่งเนี่ย ลูกค้าซื้อเกิน สามพัน หรือ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยผมก็ส่งให้ฟรีส่งทั่วประเทศนะ แค่คุณ add ไลน์ผมอะ พิมพ์ตัว I ตัว D ภาษาอังกฤษน่ะพิมพ์เล็กอะแล้วตามด้วยเบอร์โทรผมเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม หก ครับต้องพิมพ์ตัว I ตัว D ด้วยนะอยากให้ลูกค้าคือ เน้นบอกกับพ่อค้าว่า ขอทุเรียนที่สุกธรรมชาติแล้วก็แก่แล้วก็รับประกัน แล้วท่านจะได้ของที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพ่อค้าแน่นอนครับผมครับ